สวัสดีค่ะวันนี้พึ่นก็มาถึงห้องแล้วนะคะ,ะบรรยากาศฝนตกนะคะตกตั้งบังเลยวันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินข้าวกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพึ่งก็จะพาไปดีรอบๆอบก่อนนะบ้านบริเวณฝนตกนะคะวันนี้พึ่งก็จะเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะเล็กๆน้อย,อยกินข้าวบ้างแล้วก็นั่งนวดกันบ้างนะคะยังไม่ได้อาบน้ำอาบใช่เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็นอนดึกนะคเนะเพราะว่ามันยังเปลี่ยนเวลาอยู่นะคะร่างกายยังปรับเวลาไม่ได้นะคะ ฝนตกเยอะเลยค่ะวันนี้โอ้วันนี้ออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะเนี่ยมองไปตรงไหนมันก็จะคืมๆแล้วค่นนะฝนตกแรงด้วยนะบรรยากาศนะคะบรรยากาศในที่พักนะคะลมลืม่นแต่ว่าฝนตกนะคะฝนตกก็เลยใช้ก็เลยให้น้องนะคะน้องชายมานวดให้นี่นะคะน้องชายที่ น้องชายมานวนให้พ่อนะคะวันนี้วันนี้ฝนตกน้องชายมานวนให้ที่จริงนี่ก็คือพ่อกับแม่จะออกไปนวดข้างนอกแล้ะค่ะแต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยให้น้องมานวดก็เลยน้องก็จะได้เงินเอาไว้กินขนมด้วยนะเอกสบายไหมพ่อสบายน้องชายเพื่นก็จะสายตาไม่ดีนะคะน้องชายสายตามองไม่เห็นมองไม่เห็น ต้องเน้นเน้นฝอนี้เลยทั้งสองข้างเลยเวลาเวลาส่วนมากเวลามาเที่ยวแบบนี้ก็จะพาน้องชายมาด้วยแล้วก็หาที่พักที่แบบว่าสะดวกหน่อยพ่อก็ขาไม่ดีนะคะมานั่งมันหยุดวันหยุดพักผรแล้วก็ฝนตกด้วยนะคะครอบครัวไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนนะคะ ก็เลยพากันนอนนวดนะคะนอนนวดไลฟ์สดเหรอนอนนวดไม่ใช่หนูไม่ได้ไลฟ์สดพ่อหนูถ่ายแค่วิดีโอเฉยๆน้องชายนวดนวดให้เพิ่งเสร็จแล้วล่ะค่ะก็เลยมานวดพ่อต่อเดี๋ยวเดี๋ยวคิวต่อไปก็เป็นแม่นะคะแต่ว่าแม่ไม่สบายนะคะก็เลยนอนพักก่อนนวดนวดเส้น เหนื่อยไหมเอกไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหรอเหเ่อยแข็งที่มาเหรอเจอเส้นคุดรุ่งเลยเอกเอกเขานวดดีนะมือเขาแข็งนะพอน้องชายเขาเขาไม่ได้เรียนนวดนะคะแต่ว่าแบบว่านวดให้เฉพาะคนในครอบครัวนี่แหละค่ะเหมือนเรานวดกันเฉพาะคนในครอบครัวกันนี่ใส่จับจับตรงแข้งไป ตอนเด็กๆไงเคยนวดให้ให้ตากับยายพอโตขึ้นก็เริ่มนวดให้พ่อแม่แล้วก็พี่สาวมาแ,มแม่ไม่สบายนะคะแม่กินอะไรไม่รู้ท้องเสียนอนพักพ่อก็นอนนอนให้น้องชายนวด อันนี้ห้องห้องแม่นะคะห้องแม่กับห้องพ่อก็จะอยู่ติดกันกับห้องพึ่งเลยนะอันนี้ห้องพึ่งก็จะอยู่ตรงนี้มันก็จะลบหน่อยนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นบ้านรีสอร์ทเป็นหลังหนึ่งนะคะหลังหนึ่งแต่ว่ามีสองห้องหลังหนึ่งมีสองห้องติดกันเลยน้องใจค่ะสวัสดีค่ะใช่ค่ะไหนว่ายังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะที่เรานั่งนั่ง,งชมวิวนั่งกินข้าวนั่งดื่มกาแฟกันนะคะตอนนี้ตอนนี้พึ่งก็พึ่งตื่นเนาะตื่นขึ้นมาฝนก็ตกตกแบบนี้ค่ะ,นนคะก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยทำอะไรนกนะกินข้าวนะเอ้ไงจ้าอันนี้ท้มีที่เชื่อแล้วท้องที่ร้างจานด้วย,ย,ยนะคะตรงเนี้ยเนี่ยที่ร้างจาน เราซื้อกับข้าวเนาะเราไปซื้อกข้าวตรงซอยนีแล้วเราก็มานั่งกินกันนะคะแต่ว่าเราก็กินไปแล้วเนาะตอนเช้าชวันนี้ฝนตกไนงะแต่วัาเนีนเ้ยมาี้าเร้าเนียมาเนียมาเียนมากตมนี้่าเนเนี้มนมานมาน้ีนเยมามาน้านเ บรรยากาศฝนตกนะคะตีไม่กินตีไม่อยู่เราซื้อกับข้าวมาเยอะยไงเราซื้อมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้แหละค่ะแล้วก็มันได้กินแบบว่าเหลือกินถึงตอนเที่ยงด้วยเพราะว่าบรรยากาศฝนตกก็เลยซื้อมาทีเดียวเลยซื้อมาเยอะๆตอนเช้าทีเดียวเลยอันนี้อะไรนะผักโดนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกไส้กล้วยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหนังไก่ทอดนะคะ ซื้อมาหลายถุงอยู่ค่ะแต่ว่ามันเหลือๆจากที่เรากินเมื่อเช้านี่อันนี้จะเป็นหมูปิ้งเป็นตับเป็นปลานูกหน่อไม้ขุาหน่อไม้นะคะปลาจับปลาจับนะคะอันนี้หมกไข่ปลาหมกปลาซิวแล้วก็หน่อไม้ก็จะเป็นอาหารเหลือๆจากที่เราเหลือกินมาเช้าระม้าวเหนียวหน่อไม้ไม่กินหรอาดว่ามีกิน ตาโค้งตาถามดีดีตาดีโค้งไหนตากรีดแล้วทั้จตาน้ำซอนแล้วสิสวัสดีหน่อยน้องดีน้ำซอนสวัดีไหนครับสวัสดีเพิ่งเอาลงยูทูบนะนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องชายกับพ่อก็ยังนวดกันอยู่นะคะ<ม>นี่ก็จะกินข้าวเที่ยงกันเนาะกินแล้วค่ะน้องชายอิ่มแล้วเหรอคะอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ลาคลิปไปพกพิงหน่อยคะ่ะวันนี้เราก็ลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเราก็ไวพบก,กันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแม่สวัสดีน่องเอโน่สวัสดีค่ะ องสวัสด,ดีน้อยนะมากินข้าว <S <S น้องสวัสด,ดีน้อยค่ะสวัสด,ดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุณก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเราก็เอาไว้พบกันคลุปหน้านะคะสวัสดีค่ะ